เช้าวันใหม่ในป่ามหัศจรรย์ ซันนี่ ไมโล และป๊อปปี้ ออกเดินทางตามหาลูกเจ้าเหว่ที่หายไป ทั้งสามหยุดฟังเสียงน้ำไหล ไมโลเห็นขนนกเล็กๆ และป๊อปปี้สงสัยว่าเป็นของลูกเจ้าเหว่ยหรือไม่ กลิ่นหอมและรอยเท้าบนดินช่วยให้สามเพื่อนมั่นใจว่ากำลังเข้าใกล้ลูกเจ้าเหว่ยยิ่งขึ้น ในที่สุด ป๊อปปี้ก็พบลูกเจ้าเหว่ยหลบอยู่ในแสงแดดอุ่นกลางทุ่งหญ้า ซันนี่ ไมโล และป๊อปปี้ร่วมมือกันปลอบลูกเจ้าเหว่ยให้อุ่นใจ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป การผจญภัยจบลงอย่างปลอดภัย ทั้งสามนำลูกเจ้าเหว่ยกลับสู่อ้อมอกครอบครัวในป่ามหัศจรรย์